ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ในยามเย็นที่แสงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า บรรยากาศเงียบสงบ จนได้ยินเสียงจิ้งหรีด เรื่องกรีดปีกร้องระงม ที่บ้านไม้สักหลังใหญ่ชานเมือง มีชายชราคนหนึ่ง ชื่อว่าลุงอิน นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกตัวโปรดที่ระเบียงหน้าบ้าน สายตาของแกไม่ได้จับจ้องไปที่ความงดงามของสวนดอกไม้ที่แกบรรจงปลูก แต่กลับจดจ้องไปที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะข้างๆ หน้าจอที่มืดสนิท ไร้ซึ่งแสงสว่าง ไร้ซึ่งเสียงเรียกเข้า และไร้ซึ่งข้อความแจ้งเตือนใดๆ วันนี้เราจะมาไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่หลาย ๆ ท่าน ปริศนาที่ว่าทำไมยิ่งเรารักและทุ่มเทให้ลูกมากเท่าไหร่ ความทุกข์จากการรอคอยกลับยิ่งกัดกินหัวใจเรามากเท่านั้น และคำถามสำคัญที่อาจจะฟังดูเจ็บปวด แต่เป็นความจริงที่ต้องขบคิดคือ เรากำลังเลี้ยงลูกด้วยความรัก หรือเรากำลังเลี้ยงเขาเพื่อเป็นหลักประกันในชีวิตของเรากันแน่ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้าสู่รายการ ปริศนาธรรมนำชีวิต พื้นที่แห่งการตื่นรู้ที่จะพาจิตวิญญาณของท่านไปพบกับความสงบเย็น ลุงอินเป็นอดีตข้าราชการครูเกษียณ ผู้ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจตลอดชีวิต เพื่อสร้างอนาคตให้กับลูกชายเพียงคนเดียวที่ชื่อว่าเอก แกส่งเสียลูกเรียนจนจบปริญญาโทเมืองนอก ขายที่นาผืนมรดกเพื่อเป็นทุนรอน โดยมีความเชื่อฝังหัวมาตลอดว่าลำบากวันนี้สบายวันหน้า เมื่อลูกได้ดี เขาจะเป็นไม้เท้าค้ำยันให้เราในยามแก่เฒ่า แต่ทว่าในวันที่ลุงอินเกษียณอายุและเรี่ยวแรงเริ่มถดถอย ความเงียบงันของบ้านหลังใหญ่ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะในอดีต วันนี้กลับกลายเป็นกรงขังที่มองไม่เห็น ขังความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจของคนเป็นพ่อเอาไว้ ความทุกข์นี้ไม่ใช่เพราะลูกเป็นคนเลวร้าย แต่มันเกิดจากความคาดหวังที่หนักอึ้งเกินกว่าที่ใครคนหนึ่งจะแบกรับไหว
หากเราย้อนเวลากลับไปดูเส้นทางชีวิตของลุงอิน เราจะเห็นภาพของพ่อผู้เสียสละที่น่าชื่นชม แต่ในความเสียสละนั้นกลับมีเส้นด้ายบางๆที่เรียกว่าหนี้บุญคุณ ผูกมัดไว้อย่างแน่นหนา ทุกครั้งที่ลุงอินจ่ายค่าเทอม ทุกครั้งที่ยอมอดออม ไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ตัวเอง แกมักจะพร่ำบอกกับลูกชายเสมอว่า พ่อทำเพื่อลูกนะ ตั้งใจเรียนนะ จบมาจะได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ อย่าทิ้งกันนะลูก คำพูดเหล่านี้ฟังดูเหมือนคำสอนเรื่องความกตัญญูตามปกติ แต่สำหรับเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง มันคือการป้อนโปรแกรมลงไปในจิตใต้สำนึกซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ชีวิตของเขาไม่ใช่ของเขาโดยสมบูรณ์ แต่เป็นสินทรัพย์ที่ต้องสร้างกำไรคืนกลับไปให้ผู้สร้าง ลุงอินมองความรักเป็นการลงทุนระยะยาวที่ต้องได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า แกภูมิใจทุกครั้งที่เห็นลูกชายได้เกรดดี เพราะนั่นหมายถึงหลักประกันความมั่นคงในยามชราของแกเองกำลังแข็งแรงขึ้น แต่สิ่งที่ลุงอินลืมมองไปคือ หัวใจของลูก ในวันที่เอกเติบโตขึ้น เขาไม่ได้แบกแค่กระเป๋าหนังสือ แต่เขาแบกความฝันและความกลัวของพ่อไว้บนบ่าตลอดเวลา ความรักที่ควรจะเป็นปีกให้ลูกได้บินไปสู่ท้องฟ้ากว้าง กลับกลายเป็นเชือกว่าวที่คอยกระตุกเตือนเสมอว่า อย่าบินไปไกลเกินไปนะ อย่าลืมกลับมาที่จุดเริ่มต้น ความรักแบบนี้ในทางธรรมเราเรียกว่าเปมะ หรือความรักที่เจือด้วยยางเหนียว คือความยึดติดผูกพันที่มาพร้อมกับเงื่อนไข มันต่างจากเมตตาซึ่งเป็นความรักที่ปรารถนาดีล้วนๆ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เมื่อเอกเรียนจบและได้งานทำในเมืองหลวงที่วุ่นวาย เขาพยายามทำหน้าที่ลูกที่ดี ส่งเงินกลับมาให้ทุกเดือนไม่เคยขาด แต่สิ่งที่ลุงอินต้องการมากกว่าเงินทองคือ เวลาและการเอาอกเอาใจแบบที่แกเคยได้รับเมื่อตอนลูกยังเล็ก ซึ่งเป็นสิ่งที่เอกในวัยทำงานสร้างตัวแทบจะมอบให้ไม่ได้เลย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของรอยร้าวที่มองไม่เห็น เมื่อเอกต้องต่อสู้กับโลกแห่งความเป็นจริงในยุคปัจจุบัน สังคมที่มีการแข่งขันสูงลิ่ว ค่าครองชีพที่ถีบตัวสูงขึ้น และภาระหน้าที่การงานที่รัดตัวจนแทบไม่มีเวลาหายใจ โลกของเอกหมุนด้วยความเร็วสูง ในขณะที่โลกของลุงอินหมุนช้าลงเรื่อยๆ ตามสังขาร ลุงอินเริ่มไม่เข้าใจว่าทำไมโทรศัพท์คุยกันแค่ 5 นาที ลูกถึงต้องรีบวาง ทำไมวันหยุดยาว ลูกถึงอยากนอนพักผ่อนอยู่ห้อง มากกว่าขับรถฝ่ารถติดหลายชั่วโมง กลับมาหาแกที่ต่างจังหวัด ความไม่เข้าใจนี้ค่อยๆ แปลเปลี่ยนเป็นความน้อยใจ และจากความน้อยใจก็เริ่มกลายเป็นความขุ่นเคือง ทุกครั้งที่ได้คุยกัน บทสนทนาจึงมักจะเต็มไปด้วยการตัดพ้อ เดี๋ยวนี้ปีกกล้าขาแข็งแล้วนี่ ลืมคนแก่ที่บ้านแล้วมั้ง หรือข้างบ้านเขาลูกกลับมาหาทุกอาทิตย์เลยนะ พ่อมันเหงา ลูกรู้บ้างไหมคำพูดเหล่านี้เหมือนเข็มเล่มเล็ก ๆ ที่ทิ่มแทงใจคนฟัง เอกเองก็รู้สึกผิด แต่ก็รู้สึกอึดอัดและเหนื่อยหน่ายที่จะต้องมารองรับอารมณ์ดราม่าซ้ำๆ ทั้งที่เขาก็พยายามทำดีที่สุดแล้ว ความรู้สึกอยากกลับบ้านของเอกจึงค่อยๆ ลดน้อยลง เพราะบ้านไม่ได้เป็นพื้นที่ปลอดภัยทางใจอีกต่อไป แต่กลายเป็นศาลพิพากษาความกตัญญูที่เขาต้องไปยืนแก้ต่างให้ตัวเองทุกครั้ง ลุงอินหารู้ไม่ว่า การกระทำของแกกำลังผลักไสคนที่แกรักที่สุดให้ไกลออกไป ยิ่งแกดึงเชือกให้ตึงเท่าไหร่ ลูกยิ่งอยากจะหนีไปให้ไกลเพื่อหาอากาศหายใจ นี่คือสัจธรรมข้อหนึ่งที่ว่า สิ่งใดที่เรายึดไว้แน่นเกินไป สิ่งนั้นจะสร้างความทุกข์ให้เรา และสิ่งนั้นก็จะพยายามดิ้นหนีจากเราไป
ความเงียบของโทรศัพท์ในยามเย็นนั้น จึงไม่ใช่สัญญาณเครือข่ายไม่ดี แต่เป็นสัญญาณใจที่ขาดหายไประหว่างคนสองวัย ที่มองความรักและความกตัญญูผ่านแว่นคนละสีกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ความทุกข์ระทมใจทำให้ลุงอินตัดสินใจเดินออกจากบ้าน มุ่งหน้าสู่วัดป่าท้ายหมู่บ้านที่ร่มรื่น เพื่อหวังจะหาที่พึ่งทางใจ แกได้พบกับหลวงตาบุญ พระเถระผู้มีแววตาเปี่ยมไปด้วยความเมตตา และรอยยิ้มที่เย็นฉ่ำเหมือนน้ำในลำธาร หลวงตากำลังกวาดลานวัดอย่างเชื่องช้าแต่มีสติ ลุงอินเข้าไปกราบและระบายความในใจทั้งหมดออกมา ทั้งน้ำตาแห่งความน้อยใจ ทั้งเรื่องที่ส่งลูกเรียนสูงๆแต่ลูกไม่กลับมาดูดำดูดี เรื่องความเหงา และความรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง หลวงตานั่งฟังอย่างสงบ จนเมื่อลุงอินระบายจนหมดสิ้น หลวงตาก็เอ่ยถามขึ้นมาประโยคหนึ่งด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า โยมอิน ที่โยมปลูกต้นมะม่วงไว้หน้ากุฏิหลวงตานั่นน่ะ โยมปลูกเพื่ออะไร ลุงอินชะงักไปครู่หนึ่งก่อนตอบว่า ก็ปลูกเพื่อให้มันโต ให้ร่มเงา แล้วก็ได้กินผลมันสิครับหลวงตา หลวงตายิ้มแล้วถามต่อ แล้วถ้าวันหนึ่ง มะม่วงต้นนั้นมันโตขึ้น แต่มันเอนกิ่งก้านออกไปนอกกำแพงวัด ไปให้ร่มเงากับคนเดินทางข้างถนน และผลของมันก็หล่นไปให้เด็กๆแถวนั้นเก็บกิน โดยที่โยมไม่ได้กินเลยสักลูก โยมจะโกรธต้นมะม่วงไหม โยมจะโค่นมันทิ้งไหม ลุงอินนิ่งคิด พยายามตีความหมาย ก็คงเสียดายครับหลวงตา แต่คงไม่โกรธ เพราะมันก็ทำหน้าที่ของต้นไม้ คือให้ร่มเงาและผลไม้ จะให้ใครกินมันก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้น หลวงตาหัวเราะเบาๆ นั่นแหละโยม ลูกของเราก็เหมือนต้นไม้นั่นแหละ เรามีหน้าที่รดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ให้เขาเติบโตแข็งแรง เมื่อเขาโตแล้ว เขาจะมีชีวิตเป็นของเขา เขาจะแผ่กิ่งก้านสาขาไปทางไหน ไปสร้างประโยชน์ให้ใคร หรือไปมีครอบครัวของเขา มันเป็นวิถีของเขา หน้าที่ของคนปลูกสิ้นสุดลง เมื่อต้นไม้ต้นนั้นยืนต้นได้ด้วยตัวเองแล้ว ส่วนร่มเงาหรือผลไม้ที่เขาจะตอบแทนกลับมาหรือไม่นั้น ให้ถือว่าเป็นกำไร ไม่ใช่ต้นทุนที่ต้องเรียกคืน
คำสอนของหลวงตาเปรียบเสมือนค้อนหนักๆ ที่ทุบลงไปที่กำแพงทิฐิของลุงอินจนเริ่มร้าว ลุงอินเริ่มมองเห็นความจริงที่ถูกความยึดมั่นถือมั่นบังตามาตลอด หลวงตาขยายความต่อว่า โยมอิน การเลี้ยงลูกเพื่อหวังให้เขามาเลี้ยงเราตอนแก่ มันเหมือนการปล่อยกู้แล้วรอเก็บดอกเบี้ย มันเป็นธุรกิจไม่ใช่ความรักบริสุทธิ์ พอไม่ได้ดอกเบี้ยตามกำหนด เจ้าหนี้ก็เป็นทุกข์ ลูกหนี้ก็กดดัน ความสัมพันธ์แบบเจ้าหนี้ลูกหนี้จะหาความสุขสงบจากไหนได้เล่า ความกตัญญูเป็นธรรมะที่ประเสริฐ เป็นสิ่งที่ลูกควรมี แต่ไม่ใช่สิ่งที่พ่อแม่ควรทวงความกตัญญู ความกตัญญูที่แท้จริงต้องเกิดจากจิตสำนึกของลูกเอง เกิดจากการที่เขาเห็นพ่อแม่มีความสุข เห็นพ่อแม่มีเมตตา เขาจึงอยากตอบแทน ไม่ใช่เกิดจากการถูกพร่ำบอกให้ชดใช้ ยิ่งโยมทำตัวเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ เป็นร่มโพร่มไทรที่เย็นสบาย นกตัวไหนก็อยากบินกลับมาเกาะ แต่ถ้าโยมทำตัวเป็นไฟร้อนๆ ที่คอยแต่จะแผดเผาด้วยคำตัดพ้อ นกที่ไหนจะกล้าบินกลับมา จริงไหม วินาทีนั้น ลุงอินเริ่มเห็นภาพตัวเองในกระจกเงาแห่งธรรม ไม่ใช่พ่อที่เสียสละที่น่าสงสาร แต่เป็นชายแก่ที่เอาความสุขของตัวเองไปผูกติดไว้กับขาของลูกชาย ท่านเริ่มตระหนักว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากลูกไม่รัก แต่มาจากความหวังที่ผิดเพี้ยนของตัวแกเอง แกกำลังเอาความสุขทั้งชีวิตไปฝากไว้ในมือคนอื่น ทั้งที่จริงๆ แล้ว ความสุขนั้นควรสร้างขึ้นได้ด้วยใจของแกเอง เมื่อลุงอินกลับมาที่บ้าน คืนนั้นแกนอนก่ายหน้าผาก แต่คราวนี้ไม่ได้นอนด้วยความน้อยใจ แต่เป็นการนอนเพื่อพิจารณาความจริง แกเริ่มลองสวมหัวใจของเอกดูบ้าง ในยุคสมัยนี้ที่คนหนุ่มสาวต้องแบกรับภาระหนักอึ้ง ทั้งค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ค่าเทอมลูกหลานถ้ามี และความเสี่ยงในการตกงาน พวกเขาคือคนรุ่นแซนด์วิช ที่ถูกบีบอัดจากทั้งภาระการดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่า และการดูแลลูกเล็กๆ ที่กำลังโต รวมถึงต้องดูแลตัวเองให้รอด หากเอกต้องทำงานวันละ 10 ถึง 12 ชั่วโมง กลับถึงห้องก็หมดแรง แล้วยังต้องมาเจอกับเสียงบ่นของพ่อทางโทรศัพท์อีก เป็นใครก็คงอยากจะหนี ลุงอินเริ่มเห็นใจลูกชายขึ้นมาจับใจ น้ำตาแห่งความเมตตาเริ่มไหลรินแทนที่น้ำตาแห่งความเรียกร้อง พ่อขอโทษนะลูก ที่ผ่านมาพ่อเอาแต่ใจตัวเอง พ่อลืมไปว่าลูกก็เหนื่อยเหมือนกัน ความคิดนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ มันคือการเปลี่ยนจากตัณหา คือความอยากได้ อยากมี อยากให้เป็นดั่งใจ มาเป็นเมตตา คือความปรารถนาดี อยากให้เขามีความสุข และกรุณา คือความสงสาร อยากให้เขาพ้นทุกข์ การรักลูกให้ถูกทางไม่ใช่การดึงเขาไว้ข้างกาย แต่คือการเตรียมปีกของเขาให้แข็งแรงที่สุด เพื่อให้เขาสามารถบินฝ่าพายุลมแรงของโลกใบนี้ไปได้ และเมื่อเขามองกลับมา เขาต้องเห็นรันเวย์ที่ปลอดภัย เห็นหอควบคุมการบินที่คอยส่งสัญญาณให้กำลังใจ ไม่ใช่เห็นกรงขังที่เปิดรอรับเขากลับมาขังไว้อีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น ลุงอินตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป แกมองดูบ้านที่เงียบสงบ แล้วบอกกับตัวเองว่า ความเงียบนี้คือความสงบ ไม่ใช่ความเหงา แกเริ่มนำหลักธรรม อัตตาหิ อัตโนนาโถ หรือตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน มาปรับใช้กับชีวิตในวัยเกษียณอย่างจริงจัง การพึ่งพาตนเองในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะตัดขาดจากลูก แต่หมายถึงการพึ่งพาความสุขทางใจของตนเอง โดยไม่ต้องรอคอยการป้อนความสุขจากคนอื่น ลุงอินเริ่มลุกขึ้นมาจัดตารางชีวิตใหม่ แทนที่จะนั่งเฝ้าโทรศัพท์ แกหันกลับมาดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายเดินแกว่งแขนทุกเช้า กลับมาดูแลสวนที่เคยทิ้งขว้าง ปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษกินเอง และแบ่งปันให้เพื่อนบ้าน แกเริ่มเข้าร่วมกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชน ไปทำบุญ ฟังธรรม และช่วยเหลือสังคมตามกำลัง การทำเช่นนี้ทำให้แกค้นพบคุณค่าในตัวเองอีกครั้ง คุณค่าที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นพ่อของใคร หรือลูกจะส่งเงินให้เท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าวันนี้แกทำจิตใจให้เบิกบานได้มากแค่ไหน เมื่อใจของลุงอินเริ่มเต็มอิ่มด้วยความสุขที่สร้างเองได้ แกก็เลิกโทรจิกตามลูก แกเลิกส่งข้อความตัดพ้อ แต่เปลี่ยนเป็นส่งรูปดอกไม้สวยๆในสวน รูปอาหารที่ทำกินเอง หรือข้อความสั้นๆว่า พ่อสบายดี รักลูกนะ ดูแลตัวเองด้วย โดยไม่ลงท้ายด้วยคำถามว่า เมื่อไหร่จะกลับ ความคาดหวังที่เคยหนักอึ้ง ค่อยๆ ถูกวางลงทีละน้อย เหมือนการปลดเป้ใบใหญ่ที่แบกมานานออกจากหลัง การเปลี่ยนแปลงของลุงอินไม่ได้เกิดขึ้นแค่ภายนอก แต่ภายในใจแกกำลังเจริญอุเบกขาธรรม คือการวางเฉยอย่างมีปัญญา เข้าใจว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ลูกก็มีกรรม คือการกระทำและวิถีชีวิตของเขา เราก็มีกรรมของเรา เราทำหน้าที่พ่อสมบูรณ์แล้ว ที่เหลือคือชีวิตของเขา หากเขาจะกลับมาดูแล นั่นคือกุศลของเขา หากเขาไม่พร้อม ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องไปตีโพยตีพาย ให้จิตใจเศร้าหมอง แปลกแต่จริง เมื่อลุงอินหยุดดึง ความสัมพันธ์กลับเริ่มเดินเข้ามาหา เมื่อเอกไม่ได้รับแรงกดดันจากพ่อ เขาเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง จากเสียงบ่นที่เคยได้ยิน กลายเป็นเสียงที่สดใสและมีความสุขของพ่อ พ่อดูยุ่งอยู่กับกิจกรรมต่างๆ จนบางทีเอกโทรมา พ่อก็รับสายไม่ได้ เพราะกำลังคุยกับเพื่อนบ้าน หรือกำลังสวดมนต์ ความรู้สึกผิดในใจเอก ค่อยๆ จางหายไป แทนที่ด้วยความสบายใจ และความสงสัยว่า พ่อทำอะไรอยู่ พ่อมีความสุขจัง พลังงานบวกจากลุงอินส่งผ่านคลื่นเสียงไปถึงเอกทำให้เอกรู้สึกว่าบ้านกลับมาเป็นพื้นที่ปลอดภัยอีกครั้ง การคุยกับพ่อกลายเป็นการเติมพลัง ไม่ใช่การดูดพลัง พ่อไม่ต้องการอะไรจากเขา พ่อดูแลตัวเองได้ แถมยังมีความสุขเผื่อแผ่มาถึงเขาด้วย สิ่งนี้ทำให้เอกอยากกลับบ้านด้วยความสมัครใจ ไม่ใช่ด้วยหน้าที่
ในวันหยุดยาวช่วงเข้าพรรษา รถเก๋งคันคุ้นตาแล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ลุงอินเงยหน้าจากแปลงผัก รอยยิ้มของแกกว้างขวางและอบอุ่น เอกเดินลงมาจากรถพร้อมกับของฝากเต็มไม้เต็มมือ แต่สิ่งที่ต่างไปจากเดิมคือ แววตาของเอกดูผ่อนคลาย ไม่มีร่องรอยของความอึดอัดใจ เขาเข้ามากอดพ่อแน่น ๆ โดยที่ลุงอินไม่ต้องร้องขอ พ่อดูแข็งแรงขึ้นนะครับ หน้าตาสดใสเชียว เอกทักทาย ลุงอินหัวเราะ ก็พ่อต้องดูแลตัวเองให้ดี จะได้ไม่เป็นภาระของลูกไง พ่อมีความสุขของพ่อ ลูกก็ไปใช้ชีวิตของลูกให้เต็มที่ เหนื่อยก็มาพัก หายเหนื่อยก็ไปสู้ต่อ พ่อจะเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้เสมอ คำพูดนี้ของลุงอิน เปรียบเสมือนการปลดล็อกโซ่ตรวนเส้นสุดท้ายที่ล่ามหัวใจลูกชายไว้ เอกรู้สึกถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ ความรักที่ให้อิสระ และความรักที่เชื่อมั่นในตัวเขา การที่พ่อดูแลตัวเองได้ทั้งกายและใจ การที่พ่อไม่เรียกร้องและไม่คาดหวัง กลับกลายเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่พ่อมอบให้ลูก เพราะมันคือการคืนชีวิตให้กับลูก คืนอิสรภาพให้เขาได้ไปสร้างครอบครัวและอนาคตของตัวเองได้อย่างเต็มภาคภูมิ และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่ลุงอินมอบให้ตัวเอง เพราะแกได้ปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ของการรอคอย มาสู่ความสุขที่แท้จริงของความเป็นอิสระทางใจ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของลุงอิน สอนให้เราเห็นสัจธรรมข้อหนึ่งว่า ความรักที่แท้จริง คือการให้โดยไม่หวังผล และความสุขที่ยั่งยืน คือความสุขที่ไม่อิงอาศัยคนอื่น วันนี้หากท่านเป็นพ่อแม่ที่กำลังน้อยใจลูกหลาน ลองถามใจตัวเองดูว่า เรากำลังรักเขา หรือกำลังรักตัวเองผ่านตัวเขา เรากำลังปลูกต้นไม้เพื่อหวังร่มเงา หรือเราปลูกเพราะอยากเห็นมันเติบโตงดงาม การเตรียมตัวแก่เฒ่าไม่ใช่แค่การเตรียมเงินทอง แต่คือการเตรียมจิตใจให้พร้อมที่จะอยู่กับความเปลี่ยนแปลง ฝึกการเป็นผู้ให้ที่เบิกบาน และเป็นผู้รับที่รู้จักพอ เมื่อเราทำตัวเองให้มีความสุข มีคุณค่า เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรที่เย็นสบาย ลูกหลานย่อมอยากเข้าใกล้เองโดยธรรมชาติ แต่ถึงแม้เขาจะไม่เข้ามา เราก็ยังยืนต้นได้อย่างสง่างามและมีความสุข ของขวัญล้ำค่าที่สุดที่คุณจะมอบให้ลูกได้ ไม่ใช่สมบัติพัสถานมหาศาล แต่คือการบอกเขาด้วยการกระทำว่า ลูกไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่นะ พ่อกับแม่ดูแลตัวเองได้และมีความสุขดี ขอให้ลูกไปใช้ชีวิตของลูกให้ดีที่สุด คำคำนี้จะเปลี่ยนภาระบนบ่าลูก ให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิต และเชื่อเถอะครับว่า เมื่อเขาเป็นอิสระ เขาจะกลับมาดูแลคุณด้วยหัวใจ ไม่ใช่ด้วยหน้าที่ และนั่นคือความสุขที่สมบูรณ์แบบที่สุด สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีปัญญาที่รู้แจ้งในธรรม มีจิตใจที่เข้มแข็งเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ และมีความรักที่บริสุทธิ์ ปราศจากเงื่อนไข เพื่อความสุขที่ยั่งยืนของตัวท่านเองและลูกหลานสืบไป สำหรับท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ หากท่านชอบเรื่องราวข้อคิดดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่ท่านรัก หรือแชร์ให้ลูกหลานของท่านได้ฟัง เพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมความเข้าใจในครอบครัว แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการปริศนาธรรมนำชีวิต ที่จะพาคุณไขทุกปมปัญหาด้วยปัญญาแห่งธรรม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ